ข่าวด่วนครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะมาพูดถึง 3 เพลงดังในวงการหมอลำนะครับที่ต้องบอกว่าขึ้นฟีดแรงแบบสุดๆนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้ครับทุกคนกระแสหมอลำเนี่ยก็ยังฟีเวอร์แบบสุดๆครับ 3 เพลงในวงการหมอลำที่ต้องบอกว่าตอนนี้ติดเทรนด์แบบสุดๆแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงวงการเพลงแบบสุดๆครับทุกคนปกติแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าแนวอินดี้มาแรงมากๆวงการลูกทุ่งมาแรงมากๆแต่ทุกวันนี้ครับทุกคน3ศิลปินคนนี้ต้องบอกว่าพาเพลงหมอลำเนี่ยมาได้ไกลมากๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับแบบสุดๆนั่นเองครับมีเพลงอะไรกันบ้างในตอนนี้ที่ติดเทรนด์นะครับทุกคนเพลงแรกครับทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพลงของคุณแอนอรดีนั่นเองครับบังเอิญมันได้อ่ะโอ้โหซึ่งตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาศิลปินดาราต่างๆอินฟลูเอนเซอร์แห่กันเอาไปเล่นแผ่นเสียงกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพลงของคุณแอนต้องบอกว่าเพราะมากๆออกแนวแบบลูกทุ่งครับทุกคนซึ่งเข้ากับเสียงของคุณแอนอรดีแบบสุดๆครับพร้อมความน่ารักของคุณแอนแล้วก็ท่าเต้นที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆนะครับทำให้หลายคนเนี่ยเข้าไปแห่ชมนะตอนนี้ยังติดแฮชแท็ก13 เพลงมาแรงอยู่ครับทุกคนตอนนี้กำลังมุ่งสู่ 5 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณแอนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่อยู่ในวงการหมอลำมายาวนานมากๆเป็นทั้งนางเอกหมอลำเป็นทั้งศิลปินเดี่ยวครับทุกคนทำให้วงการหมอลำเนี่ยครับทุกคนรันไปนะจากนางเอกหมอลำครับทุกคนกับการโด่งดังจากเพลงลืมฮูดซิปนะครับทุกคนแล้วก็แวบๆนี้แล้วก็มาต่อกันด้วยเพลงนี้เลยบังเอิญมันได้อะนะครับทุกคนซึ่งคำร้องทำนองเนี่ยเป็นของอาจารย์บอยเขมราชนะครับเรียบเรียงอาจารย์สวัสดิ์สารคามโอ้โหถึงว่าล่ะดนตรีมันสุดๆนะครับดูแลการร้องนะครับอาจารย์สวัสดิ์สารคามครับทุกคนแล้วก็ทีมงานเนี่ยบันทึกเสียงตุ้มโฮมสตูดิโอนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าทั้งทีมถ่ายทำทั้งโอ้โห production ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับเพลงนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสแล้วก็เป็นไวรัลมากๆเลยครับทุกคนสำหรับเพลงของน้องก้อยชลินีฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นนะครับจากนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนสู่การออกซิงเกิลใหม่ซึ่งต้องบอกว่าสะท้อนสังคมแบบสุดๆนะครับและก้อยชลินีเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆครับทุกคนรวมถึงการทำคอนเทนต์ของบอสโจโยมนินที่ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆหลังจากที่บอสโจครับทุกคนได้มีการโพสต์แคปชั่นนะครับบอกว่า ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นนะครับกลายเป็นภรรยาไม่ให้เข้าบ้านนั่นก็คือซ้อนนุชนั่นเองครับทำให้หลายคนเนี่ยติดหูตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วครับทุกคนก็ทำให้เพลงนี้นะครับขึ้นไปอยู่แฮชแท็ก10 ในมาแรงนั่นเองครับเพลงของน้องก้อยชลินีครับทุกคนต้องบอกว่าก้อยเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆรวมถึงตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาศิลปินต่างๆอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆก็นำไปใช้เล่นแผ่นเสียงกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นครับทุกคนโปรดิวเซอร์ท่านทนายเอกิติศักดิ์นะครับเรียบเรียงดนตรีเนี่ยอาจารย์จินนี่ภูไทยคำร้องทำนองอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์นั่นเอง production นะครับน้ำเพชรสตูดิโออีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการผลิตเนี่ยก็จะเป็นบอสโจโยมนินครับทุกคนซึ่งปล่อยในช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองครับทุกคนซึ่งเพลงนี้นะครับไปได้สูงสุดถึงแฮชแท็ก1ในมาแรงในหมวดหมู่ทั่วไปเลยทีเดียวนะครับทุกคนท่ามกลางแฟนๆครับที่เข้าไปนะครับชื่นชมนะครับในความสามารถของน้องก้อยชลินีวันที่ปล่อยเพลงอุ้มอิมก็อยู่กับน้องก้อยนะครับทุกคนได้มีโอกาสสัมภาษณ์ก้อยชลินีเช่นเดียวกันก้อยชลินีเนี่ยก็เผยว่าอันดับแรกเลยขอบคุณพ่อโจนะครับที่ทำคอนเทนต์จนขอบตาดำจนทำให้แบบว่าโอ้โหนะครับเพลงนี้เนี่ยกลายเป็นกระแสแล้วก็กลายเป็นไวรัลเลยทีเดียวครับตอนนี้กำลังมุ่งสู่1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยินดีกับน้องก้อยชลินีครับทุกคนก้อยชลินีก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินครับทุกคนที่มาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปฏิวัติเนาะคำว่าหมอลำนะครับน้องก็พาคำว่าหมอลำเนี่ยไปสู่สากลได้เหมือนกันเลยทุกวันนี้ครับทุกคนเนาะเพลงในวงการหมอลำเนี่ยมาแรงมากๆติดเทรนด์ติดชาร์ตกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆนะครับต่อมาครับอีกผลงานเพลงหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอนนี้กลายเป็นตำนานไปแล้วแล้วก็คาดว่าจะเป็นเพลงดังในตำนานแน่นอนเพลงนี้นะครับสำหรับบทเพลงของน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนสาวส่ำน้อยคอยฮักจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนเพลงนี้ก็ถือได้ว่าติดเทรนด์ยาวนานแบบสุดๆนะครับและทุกวันนี้ครับทุกคนคนเนี่ยยังนำแผ่นเสียงนี้ไปเล่นกันยังไม่จบไม่สิ้นนะสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักครับทุกคนซึ่งตอนนี้กำลังทะลุ10 ล้านวิวแล้วตอนนี้อยู่ที่9 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับทุกคนสำหรับเพลงของอุ๋งอิงนะซึ่งตอนเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่า เหล่าบรรดาศิลปินดารานะครับรวมถึงอินฟลูเอนเซอร์นะครับทุกคนทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับได้นำแผ่นเสียงนี้ไปร้องไปเล่นกันนะครับทุกคนดังๆระดับประเทศทั้งนั้นเลยครับทุกคนคนเนี่ยก็ตามนะครับเสียงเพราะๆมาจากแอปต่อๆกันนะครับมาดูอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหรือว่าช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนั่นเองครับทุกคนเพลงนี้ก็ต้องบอกว่าจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ครับทุกคนซึ่งเป็นทำนองลำเพลินและอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็ไม่ทำให้ FC แฟนคลับหรือว่าแฟนๆเนี่ยผิดหวัง นะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยน้องถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ รวมถึงการใช้แดนเซอร์เนี่ยรวม100ชีวิตเลยทีเดียวครับ อันนี้ก็เป็นภายใต้การบริหารงานอำนวยการผลิตโดยบอสโจยมนินทร์เช่นเดียวกันครับ เพลงนี้ตอนแรกนะครับกระแสเนี่ยเหมือนจะนิ่งๆ เหมือนจะนิ่งๆเลย แต่สักพักหนึ่งครับทุกคนจังหวะมันได้นะครับ รวมถึงท่อนฮุกเนี่ยมันได้ I love you หรือว่าท่อนฮุกต่างๆ หลายท่อนมากๆที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยได้แต่งออกมาครับ โดนใจแฟนคลับแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับทำให้เพลงนี้เนี่ยกลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นชาร์ตไปถึงอันดับโลกเลยทีเดียวครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆ ที่มาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำให้ไปสู่สากลมากยิ่งขึ้นสำหรับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพลงนี้นะครับทุกคนจากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับ ร้องโดยน้องอุ๋งอิ๋งแน่นอนอยู่แล้วครับ เรียบเรียงอาจารย์บุญหลงมงคลพรนะครับโปรดิวเซอร์นะครับทุกคนก็จะเป็นท่านทนายเออำนวยการผลิตเนี่ยบอสโจยมนินทร์นั่นเอง production เนี่ยน้ำเพชรสตูดิโอนะครับกราฟิกคุณวิเรศจันทเขตครับทุกคนจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับศูนย์หน้าทั้งทีนะครับอย่างน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยปล่อยเพลงนี้ออกมาครับทุกคนทำให้เพลงนี้ครับทุกคนขึ้นไปสู่แฮชแท็กหนึ่งในมาแรงภายในไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ แล้วก็ติดเทรนด์ติดกระแสเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนละครับชอบเพลงไหนมากที่สุดนะครับทุกคนแต่ยิ่มข่าวกระแสชอบทุกเพลงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของคุณแอนอรดีเองก็ไปเล่นแผ่นเสียงมาแล้วนะครับ ทุกคนชื่นชมคุณแอนน้ำเสียงคือเป็นเอกลักษณ์สุดๆและเหมาะกับเพลงลูกทุ่งมากๆ น้องก้อยชลินีก็เศร้าเหลือเกินเนาะทุกคนคือเข้ากับชีวิตหลายๆ คนเป็นเพลงอกหักนะครับ ส่วนสาวสำน้อยคอยฮักก็เป็นเพลงแบบสาวสำน้อยที่คอยรักนะครับ จากเขาเรียกว่าอะไรจากคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็จังหวะมันได้จังหวะลำเพลิน และไม่เคยมีใครเอาทำนองลำเพลินเนี่ยมาเข้าห้องอัดสักที มีน้องอิงเพชรบ้านแพงนี่แหละที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีแบบสุดๆนะครับ ชอบเพลงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ส่วนตัวเลยชอบทั้ง 3 เพลงเลยครับ